มิ้นต์ ชาลิดายินดีจากใจโมเมนต์รักหวานหมากคิมตอบข้อสงสัยจะไปร่วมงานแต่งไหมทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตจับตามองกันน่าดูสำหรับการที่มิ้นต์ ชาลิดาวิจิตรวงทองนางเอกสาวชื่อดังเข้าไปเขียนคอมเมนต์แสดงความยินดีกับช่วงเวลาสุดพิเศษของคู่รักคู่หวานอย่างหมากปริญและคิมเบอร์รี่ที่เพิ่งจะมีการคุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติกซึ่งหลายคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่าจะมีโอกาสได้เห็นภาพที่เจ้าตัวเดินทางไปร่วมงานวิวาห์ที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้หรือไม่ โดยล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีการถามสาวมิ้นว่าเข้าไปแสดงความยินดีกับโมเมนต์พิเศษของหมากกับคิมเบอรี่ในเรื่องของการขอแต่งงานจริงหรือไม่ สาวมิ้นยอมรับว่าจริง เราเข้าไปแสดงความยินดีจริงๆ และก่อนหน้านี้ตอนที่คุยกับคิมในงานแต่งของพี่มะปาง เราต่างคนต่างก็ถามด้วยว่าจะมีข่าวดีเมื่อไหร่ แน่นอนว่านักข่าวได้ถามต่อกลับไปอีก ชาวเน็ตหลายคนสงสัยว่าสาวมิ้นจะไปร่วมงานแต่งของหมากกับคิมไหม สาวมิ้นได้ตอบว่าไปสิถ้าเขาเชิญนะ ถ้าเขาเชิญก็ยินดีที่จะไปร่วมงานอยู่แล้ว ทั้งนี้สาวมิ้นก็บอกว่ายินดียินดีกับเพื่อนจริงๆที่ได้แต่งงาน